สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Pha Ant นะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตมดหนามเกลี้ยงขาแดงให้ดูนะครับ ขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ได้อัปเดตให้ดูนานเลยนะครับ คือ ไม่มีเวลาไปอัดคลิปนะครับ เห็นนั่นไหมครับ หนอนนะครับ หนอนหนามเกลี้ยงขาแดงนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ ว่าทำไมมดหนามเกลี้ยงขาแดงถึงชื่อหนามเกลี้ยงขาแดง แล้วก็เป็น semi หรือ fully กินอาหารอะไรบ้างไปดูคลิป เก่าได้นะครับ เห็นหนอนไหมครับ อันนี้เป็นหนอนได้ประมาณ เกือบเดือนแล้วนะครับ3 สัปดาห์กว่าๆมั้งนะ
Okay.
นี่นะครับ นางหนามเกลี้ยงขาแดงเรา ก็ประมาณนี้นะครับ ที่ผมจะมาอัปเดตก็คือหนอนนะครับ หนอนนะ เห็นหนอนไหมเอ่ย ผมจับหลอดให้นะครับ นี่ครับหนอน มี2ตัวนะครับ ตัวใหญ่กับตัวเล็ก เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับว่ามีไข่ไหม แต่เมื่อเช้าที่ผมเปิดให้อาหารผมเห็นไข่อยู่นะครับ นั่นเห็นไข่ไหมครับ แล้วก็มีหนอนตัวเล็กๆอีก2-3ตัวนะครับ มดหนามเกลี้ยงขาแดงก็เป็นมดที่ สวยมากเลยนะครับ นี่นะครับ เห็นหนอนเขาขยับไหมครับ นี่ ส่วนเรื่องอาหารผมให้พวก แมลงมีปีกนะครับ แบบ พวก ยุง แล้วก็
Okay.
แมลงในห้องน้ำอะครับ ไม่รู้ทุกคนรู้จักกันหรือเปล่านะ ถ้ามีภาพผมจะขึ้นให้ดูนะครับ แล้วก็ผีเสื้อตัวเล็กๆนะครับ ยุง แต่ผมให้ยุงนะครับ แล้วก็ให้น้ำหวานด้วย เลดรันเขาไม่กินนะครับ ผมเคยให้แล้วตอนแรกเขากินแล้วอีกสักพักหนึ่งเขาก็ไม่กินนะครับ นี่นะครับ สังเกตไหมครับว่าตรงพื้นมันจะมีใยนะครับ ก็คือ เท่าที่ผมสังเกตนะครับ พวกมดหนามๆทั้งหลายเขาจะ ชอบแทะสำลีนะครับ เอามาปู พื้นนะครับ ถึงจะออกไข่นะครับ นี่เห็นหนอนไหมครับ นิ่งเลย นั่นนะครับไข่ ความจริงน่าจะมีเยอะกว่านี้นะครับ แต่ ผมมองไม่เห็น เดี๋ยวผมเห็นแล้วนะครับ ผมเห็นแล้ว นี่นะครับ เห็นไหม อันนี้คือผมดีใจมากเลยนะครับ ที่เลี้ยงจนมีหนอนได้นะครับ ดีใจสุดๆ นี่ สวยไหมครับ โอ้ กล้องไม่โฟกัสครับ โฟกัสแล้วครับ ผมไม่ได้อัปเดตมานานแล้วนะครับสำหรับมดหนามเกลี้ยงขาแดง แล้วก็ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีข่าวดีให้อีกนะครับ อันนี้ผมก็ให้น้ำหวานไปเมื่อเช้าๆนะครับ ผมมาถ่ายคลิปตอนมืดๆหน่อยนะครับ นี่เห็นไหมครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่เคยเข้ามาดูช่อง Pha Ant นะครับ อย่าลืมเข้าไปกด ไลค์กดติดตามด้วยนะครับ มดหนามเกลี้ยงขาแดงก็ ไข่ยากนะครับ ถ้าอยากทราบรายละเอียดอะไรของมดหนามเกลี้ยงขาแดงของผมก็ไปดูความ ก็ไปดูได้ในคลิปที่แล้วเลยนะครับ ที่ผมทำเอาไว้นะครับ มดหนามเกลี้ยงขาแดงเป็นมดที่สวยมากเลยนะครับ สวยจริงๆ ตอนผมเห็นตอนผมเจอผมก็ ตกใจมากเลยนะครับ ที่มันสวย คือมดแทบทุกตัวนะครับ เราเห็นในภาพมัน พอเรามาเห็นของจริงมันแทบจะเทียบกันไม่ติดเลยครับ มันสวยกว่าเยอะเลยนะ มดหนามเกลี้ยงขาแดงเป็นมดที่ไข่ยากด้วยนะครับ ถ้าเป็นหนอนแล้วก็น่าจะโอกาสรอด 100% แล้วนะครับ เท่าที่ผม คิดนะ เดี๋ยวผมมีมดงานผมจะมาอัปเดตให้อีกทีนะครับ นี่ อันนี้ผมเปลี่ยนหลอดนะครับ เพราะว่าหลอดเก่ามัน น้ำทะลักน้ำท่วมนะครับ เห็นไหมหลอดมันสะอาดกว่าเดิมนะ นี่ ยอดไปเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แหละครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยกดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม Pha Ant ต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ